สบายดีทุกคน สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้น้องถัถถะก็นอนแล้ว นอนเล่น <laughs> สายตาทุกคน สายตา ตาใหญ่ๆทุกคนเอ้ย อ่ะนอนลูกนอนนอน <laughs> อ้ายถัถถะนอนแล้วเด้อนี่เด้อนี่เด้อ อมมือตัวเองอย่าอมมืออะไรลูกเอ้ยปวดเอาออกออกมือนี่ บรรยากาศ มื้อนี้แดดหลายทุกคนมื้อนี้ อยู่ในเฮือน แดดหลายมื้อนี้แดดหลาย แน่ แม่นไผอันนี้นะ แม่นผู้ใดเด้ แม่นผู้ใดเด้น้อ แม่นอ้ายถัถถะบ่นี่นะน้อ <laughs> เออเฮ้ย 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 เออเฮ้ยบรรยากาศ แดดแดด ถ้าว่าเป็นตอนเที่ยงแฮ่งแดดเด้อทุกคนเด้อ ถ้าว่าเป็นตอนเที่ยงกว่านี้แฮ่งแดดเด้อ ตอนเช้านี่ มันอากาศเย็นอยู่ อยู่ที่แขวงจำปาสัก ประเทศลาว โอ้ยหำโลเลยดิหำโลบ่ได้เด้ลูกเอ้ย <laughs> แม่เพิ่นก็ไปแต่งกินทุกคนเอ้ยแม่เพิ่นไปแต่งกินแล้วพ่อเพิ่นก็ได้เอาลูก มีไผได้ที่ว่าเอาลูกแบบนี้ทุกคน บ้านนอกก็ บ้านนอกบ้านนาแบบเฮานี่ก็ เอาลูกเอาเต้าแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย ช่วยกัน ยามเมียมีเวียกก็เอา ช่วยเมีย เอาคนเอาลูกให้ ยามเมีย ว่างก็ตัวเองก็ขายเครื่อง ยัดเวลาขายเครื่องได้ทุกคน หาพอได้อยู่ได้กินซี้แหละ เกิดเป็นมนุษย์ จั่งซี้แหละทุกคนเอ้ย เกิดเป็นมนุษย์มนา บ่หา ก็บ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จำเป็นต้องใช้เงินใช้คำเบิดซุมื้อนี้ เจริญทาง โลก และก็เจริญทางธรรมนำ เนาะวันเนาะ ธรรมะเพิ่นก็ยังสอนไว้เด้เนาะ เจริญธรรมแด่เจริญ ทางโลกแด่ทางโลกก็เฮาให้เฮาอะบ่บ่ต้องไปยึด ยึดมันหลายแต่ให้เฮารู้ว่า ทุกสิ่งมันก็ได้มีความจำเป็นใช้เงินเนาะ แม่โกเพิ่นมาแล้ว โกเพิ่นมาแต่ว่าป้าหมีเพิ่นก็มาอ้ายลือก็มาเนี่ย
กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก
เออไปโรงเรียนบ่หันเบิ่งแด่ เบิ่งไว้เด้อไว้ ไปโรงเรียนบ่ ไปโรงเรียนบ่หันไผถง ฮะ
อะโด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 อะโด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 อะโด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 
ให้เห็นบ่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวช่อง YouTube แบน
อืม
บรรยากาศ
โอ้
เงินติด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 กัน
อะโปแม่พ่วงแม่พ่วงเดี๋ยวเวีย
ออกมา
เออเออ
นี่ไอ้ลือเพิ่นนี่
ก็มาเมืองไปเขาเนี่ย
เออ ไพ่บ่ถือเนาะไพ่บ่ถือเลยฮะ โอ้ นักเรียนใหญ่เนี่ย
นักเขียนไง
โอ้
นักเขียนในเจ้าเหรอ
โธ่
นักเรียนใหญ่เออ
จะไปเขาโรงเรียนไหมป่ะ
นักเรียนสิไปเขาโรงเรียนเด้อนี่เด้อ
เออ
โอ้ย
นักเรียนสิไปเขาโรงเรียนเด้อนี่เด้อ
ลูกเขาจะไปเขาโรงเรียน
ไปเขาโรงเรียนเด้อพอนี่เด้อ
ผมทางหลังก็บ่มี
เนี่ย
ก็ไม่หมดหมด
พ่อก็สิไปเขาโรงเรียน
เนี่ย ไปจะไปจะไปจับปูจีแล้วไปไปหาแล้ว.